สวัสดีครับ ผมเล็กซี่หัดรีวิว คลิปนี้จะมาเปิดกล่องสุ่มครับ น้อง dimoo นะครับ แล้วก็ wisdom องค์เทพนะครับ นี่น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าพี่จะได้น้องตัวไหนบ้าง มาเลย เราเริ่มจากน้อง dimoo ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ dimoo คอ Letters from Snowman นะครับ เป็นคริสต์มาสนะครับ นี่พี่ก็ใส่ที่คาดผมมา ต้อนรับน้องๆเลยนะครับ พี่ก็สุ่มมา 3 สุ่มนะครับ ก็จะมี บล็อกนี้ก็จะมีทั้งหมด 6 สุ่มนะครับ แล้วก็จะมี Secret ด้วย Secret จะเป็นรถรางนะครับ น่ารักมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่รอช้า ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลย เหมือนเดิมเราจะไม่ดูการ์ด นี่ครับ มา วิ น้องตัวเล็กๆนะครับ มา อุ้ยมีย่อยๆด้วยนะครับแตนแตนแตนชวล อุ้ยนี่ น่ารักมาก น้องมีทั้งหมด3ตัวเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า อุ้ยน่ารักมาก อันนี้พี่ก็สั่งมาจากในเว็บ Shopee นะครับ นี่ เป็นเหมือนน้อง snow เลยนะครับ มา น่าจะมีอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ เราต้องต่อหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะต่อนะครับ หรือว่าพี่ใส่ไปเลย เขาต่อมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยอะพี่เห็นบางคน แบบแยกออกมานะครับ นี่เป็นชิ้นแบบนี้เลย เนี่ยครับ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นที่วางอย่างเงี้ยครับ เสียบเอาไว้ เดี๋ยวพี่แกะมันเลยดีกว่า อุปกรณ์พวกนี้พี่ก็ไม่ค่อยจะถนัดด้วย ยังไง นี่นะครับ แล้วเราก็ใส่ ไปแบบไหน <laughs> ใส่แบบไหนเนี้ย อย่างนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ย ใส่ไงเนี่ย จะหักไหมเนี่ย จะหักไหม เนี่ยครับเขาให้ใส่แบบนี้พี่ก็ใส่ไม่เป็น เอาเป็นว่าเขาให้ใส่แบบนี้นะครับ <laughs> ใส่ แบบนี้ เดี๋ยวพี่ขอดูการ์ดก่อนนะ การ์ดน้องจะเป็นแบบนี้ครับ ให้น้องนั่งเข้าอยู่ข้างใน พี่ใส่ไม่เป็น เดี๋ยวพี่วางการ์ดไว้ก่อน แล้วก็จะมีอีกอ่ะ มียิบย่อยอีกอ่ะ นี่ อ๋อ อันนี้เป็น อันนี้ <laughs> เหมือนเป็นตัวหนังสือนะ เนี่ย อ๋อ เป็นตัวหนังสือเสียบอย่างนี้ เสียบไว้อย่างนี้ครับ อันนี้พี่ก็ขอไม่แกะก่อนแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่า ตั้งน้องไว้แล้วกัน <laughs> ตั้งน้องไว้อย่างนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้ครับในรูป เป็นอย่างนี้ จะเป็นตัว น้องจะเป็นใสๆเลย นี่ครับ แล้วตรงหัว ก็จะเป็นขุ่นๆเนี่ยครับ เป็นน้องดีมู น่ารัก นี่ น่ารักขอวางไว้ก่อน <laughs> มาแกะกล่องที่สองกันเลย เรา ไปไว ไปไว ที่สอง เราจะไม่ดูการ์ด จะไม่ดูการ์ด อันนี้อุ๊ยตัวแน่นๆ ตัวแน่นๆ <laughs> แตนแตนแตนชวลอุ้ย นี่ได้น้อง คริสต์มาสได้น้องนี่ด้วยนะซานต้า อุ้ยน่ารักมาก นี่ครับใส่ชุดซานต้าด้วยนะครับ แล้วก็น้องมีหนวดด้วยนะครับ ตรงข้างหลังนี้จะเป็น ตัวน้องสโนว์นะครับ นี่อุ้ยน่ารักมาก แล้วเหมือนนั่งตรงปล่องเขาเรียกว่าอะไรนะ ปล่องไฟอะครับ ที่บ้านนะครับ นี่ อุ้ยน่ารัก แล้วก็ถือเนี่ยครับกลมๆของสโนว์นะครับ ของก้อนหิมะนะครับ นี่ อ๋อ ตรงนี้เป็นตัว แล้วข้างหลังเป็นหัว นี่ นี่ น่ารัก นี่ครับน้องดีมู เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันนะครับ การ์ด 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 นี่ นี่ เป็นน้อง snowman ไป กล่องที่3เลย ไปไว นี้ แกะกันเลย แตนแตนแตนชวล อุ้ยอุ้ยนี่ก็น่ารัก เป็นน้องกวางนะครับ เหมือนใส่ชุดเหมือนกวางเลยอะ นี่อุ้ยแล้วนี่เป็นเหมือนแบบ อะไรนะ ที่เขา ฝักบัวครับที่รดน้ำอะครับ นี่เห็นเหมือนมีน้ำอยู่ตรงนี้ครับ เป็นหยด เนี่ยครับ นี่น่ารักมาก เป็นชุดเหมือนชุดกวางเลยนะครับ มีหาง นี่ ตรงเข่านี้ก็จะเป็นเหมือน พระอาทิตย์หรือเปล่า <laughs> น่ารักมาก ดีมู เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันเลยนะครับ การ์ด อุ้ยน้องมีฐานด้วย น้องมีฐาน อ๋อ นี่ครับ นี่ การ์ดน้อง การ์ดสวยนะครับ เดี๋ยวเราแกะฐานก่อนนะครับ อ๋อมีหน้าทำไมน้องยืนไม่ได้ น้องหนักหัว เนี่ยครับ ฐาน ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่อ๋อใช่ครับ นี่ น่ารัก นี่ก็เป็นเหมือนหยดน้ำนะครับ แล้วก็ลงมาพื้นก็จะเป็นน้ำแข็ง น่ารักมาก อันนี้น้อง T of Balls อะไร <laughs> นี่ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พี่ไปสุ่มที่ ไปเมกะพลาซ่ามาแล้วก็ไปสุ่มมานะครับ นี่ ส่วนอีกสุ่มหนึ่งก็ไปที่เดอะฮับรังสิตนะครับ ที่พี่ไปถ่ายคลิป น้องๆย้อนกลับไปดูได้นะครับพี่ไปเดอะฮับแล้วก็ ที่เมกะพลาซ่านะครับ อันนี้พี่ไปสุ่มกันมานะครับ แล้วก็มีน้องแนะนำด้วยนะครับว่าพี่ไปยืนเลือกตั้งนานว่าอุ้ยกล่องไหนกล่องไหนดี ว่าน้องเขาแนะนำว่า ต้องเลือกกล่องที่แบบ หนักๆ ก็จะมีก็จะได้แบบตัวที่เป็นตัว secret นะครับ แล้วก็ตัวสีพิเศษ เพราะเขาจะหนักๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับเป็นกล่องของน้อง Wisdom นะครับ เป็นเหมือนองค์เทพนะครับ นี่ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็มี secret 2 นะครับ แล้วก็มีสีพิเศษ 2 นี่นะครับ พี่ได้สีพิเศษมา 1 เพราะอันนี้พี่แกะมาแล้วที่ร้านเพราะพี่อยากรู้ไงว่ามันได้ชัวร์หรือเปล่า นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าพี่จะได้ ตัวไหน เปิดมาจะรู้เลยนะครับว่าที่ไหน เดี๋ยวพี่ หยิบมาเลย มา ว่าพี่จะได้ตัวไหนนะครับ มาเริ่มเลยแตนแตนแตนชเวลนี่ น่ารักไหมครับ เป็นองค์เทพนี่ เป็นสีพิเศษนะคะเป็นสีดำ นี่นะครับแต่งานเขาดีมากเลยอ่ะเขารายละเอียดเยอะมากเนี่ยครับ นี่ เห็นเขาเอาไปบูชากันด้วยนะเนี่ย wisdom เป็นองค์เทพน่ารัก ก็จะมีบทเครื่องหัวด้วยนะครับ เครื่องหัว เดี๋ยวพี่แกะก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับที่เขาบอกเห็นไหมเป็นแม่เหล็ก ดูดปุ๊บเลย <laughs> นี่ก็วางข้างบน นี่จะแบบว่าอ่อนๆนะครับแม่เหล็กอ่อนๆแต่อันใหญ่นี่แบบ ได้เลยอะ นี่นะครับ เป็นองค์เทพเขาก็จะมีความหมายด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับ ไปเสิร์ชมาว่าความหมายของ องค์สีดำนี่คืออะไร จะเป็น รากแห่งปัญญา กำจัดมารนะครับ องค์นี้ สวยนะครับอันนี้เป็นสีพิเศษสีพิเศษสีหนึ่งก็จะมีสีขาวเนี่ยครับ นี่ สวยมาก การ์ดของเขาก็ จะเป็นอย่างนี้ครับสีดำนี่ มากล่องสุดท้าย อันนี้เด็ดสุด สุ่มเนี้ยพี่ไปสุ่มที่เมกะพลาซ่าร้านอาตงเนี่ยครับ สุ่มละ500น่าจะจำไม่ผิดนะครับ550นะครับ ส่วน สุ่มนี้พี่ไปที่เดอะฮาวที่พี่ไปถ่ายคลิปมา อันนี้ร้านPop Kingdom Toy ที่เดอะฮับรังสิต อันนี้แบบ ไม่รู้ว่าฟุกหรือยังไง <laughs> แต่เขาหนักกว่านะครับมีน้องแนะนำบอกว่าต้อง จับหนักๆถ้าเกิดใครแบบน้องๆอยากจะไปสุ่มอะเลือกที่มันแบบหนักๆเลยอะ เราจะได้เหมือนพี่เลย <laughs> อันนี้ก็เป็นทริคแนะนำนะครับผมเราก็อย่าไป โยกอย่าไปเขย่าเราแค่ถือมาแค่นั้นเองนะครับเราก็จะความรู้สึกของเรา นี่นะครับแตนแตนแตน ชูเวลนี่ พันมือ อันนี้พี่แบบว่า <laughs> พี่อยากรู้ไงว่ามันได้ชัวร์หรือเปล่า พี่ก็เลยลองเปิดดูที่ร้านเลยอ่ะ ได้มาเลยแต่ พันมือนี่จะหนักกว่าสีดำหน่อยนึง เนี่ยความรู้สึกนะครับ เนี่ยครับ สวยมากรายละเอียดเยอะมากเนี่ยครับพันมือ นี่ ก็จะเป็นมือเล็กๆขององค์เทพ เขาก็จะไปบูชาไปตั้งกันนะครับผม น่ารัก เนี่ยครับ พันมือ แล้วก็มีเครื่ององค์ บนหัว <laughs> เครื่ององค์บนหัว นี่ เลิศไหม เลิศเนาะ เดี๋ยวให้ดูกราฟก่อน แล้วพี่ก็แบบโอ๊ยแต่มีน้องมาสอนพี่มา เนี่ยครับ เขาสอนพี่มาหยิบ น้องเขาก็น่ารักมากเลย นี่ครับผมแล้วก็วางไปเลย อุ้ยแต่อันนี้ดูดแรงอยู่นะครับบนหัวนี่ เขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ไม่ต้องกลัวหล่น นี่ โอ้ย รอพี่ตอนนั้นพี่แบบแทบจะกรี๊ด <laughs> ว่าอยากได้สวยมากเลยนะครับผม เจ้าแม่กวนอิมพันมือ นี่ อันนี้เขาก็ ชื่อ ว่าเทพแห่งความเมตตานะครับผม พันมือ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ คลิปนี้ต้อนรับคริสต์มาสนะครับผมพี่ก็ใส่ที่คาดผมมาไปหามาจนได้นี่ครับแต่อันนี้พี่ <laughs> ประกอบไม่ได้ ยังไง ห้าสุ่มที่พี่ชอบที่สุดนะครับนี่เลย <laughs> Wisdom องค์เทพนะครับ ตอนที่ได้มาตอนที่เปิดที่ร้านนี่แบบโอ้โหกรี๊ดเลยอะ สวยมากของจริงนี่รายละเอียดดีมากเลยนะครับ เนี่ยครับพันมือ ความเมตตานะครับผมนี่ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ Merry Christmas นะครับสวัสดีครับผม